ไปเนาะ
สบายดีพี่น้องพวกก็สมอมทรงบ่ทนคือเก่าจ้าไม่ได้สิมายำปูมา
ฆ่า
ฆ่าเชื้อโคโรนาก่อนเด้อ
อืม
ฆ่าเชื้อโควิดนะคะ
อันนี้ใส่โซดาขาเสือนะ มันจังบ่ข้าวเป็นบ่พอละ
เจ้าเจ้าเจ้าแม่นเจ้า
สีมือสาวพลา
เจ้านี่เนาะอันนี้เขากำลังเข้าสู่วิธีการล้างล้างล้างปูเนาะค่ะอีกสักครู่หนึ่งเด้อ
ใส่ใส่บักม่วงนำหัวหอมยำปูมาเครื่องเคียงมันจ้ะอืมนะ
เดี๋ยวน้ำปลายังทันใส่
ปูมาพี่น้องใส่น้ำปลาใส่หน่อยเสร็จหน่อยใส่แล้วก็เค็มหลายค่ะ
บอกเข้มลงมาเลย
โอ้ยปูมาแล้วก็เข้มแพงอะพะละนี่มองเฮ็ดงานคือเก่าพี่น้อง
มาเด้อพี่น้อง
แล้วพะละบ้านแกงกอกจ้ะ
คุณมาก โอ้ยลงมะนาวเพื่อจะเคี้ยวเดี๋ยวนะ
ชายก็อยากได้คนน่ะ
ลืมบักนาวอะจ้ะ
มันถามมานัวดูก่อนว่า
ใส่บักนาว
กินอยู่น้ำเขานะคะ ทุกอย่าง
อยากได้หอมนี่ก็บอกว่า
อืมเปรี้ยวปากเป็นบักนาวใส่บักนาวสามลูกพุ่นละ
อ๋อมันบดสมแกะ
เปรี้ยวๆหวานๆจังแซ่บเนาะ
เออแกะพาวเลย
รสแบบนี้นะมันคือบ่ซีมมันก่อนเข้าว่าปลาแดกบ่แซ่บ
เออใส่มันมีกลิ่นเลยใส่ปลาร้านะคะ ใส่ปลาแดก
พลาพารวย
ปลาแดกยังเพิ่มอยู่นะ
ลูกกระเด้งบ่แซ่บมันเม็ดนี้
เออก็ใส่ปลาแดกนะคะแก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 ะกินข้าวมันบดสมเลย
กูบีบอกว่า
อืม
มัน
ใส่น้ำเชื่อมบางอย่าง
มันน่าใส่อีก
พี่น้องยำปูม้าใส่บักม่วง
ได้
แล้วก็ใส่มักซาลี แนวมันอยู่บ่พอละ
เอออันนี้
แม่นสิบ่
อืมอืมใส่ได้ใส่ได้ มันเคยไปซื้อกินแล้วยังยำมังยำมังม่วง
อืม
กุ้งกุ้งแห้งกุ้งแห้งก็เลยใส่
วิธีหั่นหอม ต้องใส่เคียง
เดือนไหนละแม่สมัคร
ใส่หัวหอมนำสิบ่เนี่ย
โอ้ยกูสามสี่ปีแล้ว
บ่
ตั้งแต่เบอร์โทรศัพท์
นึกว่าจะตำหน่อไม้ส้มนะ
ใส่หัวหอมนำนะ
โทรศัพท์เบอร์สามสองอ่ะ
ใช่ใส่จะใส่แก้คาวนะคะ ดับกลิ่นคาวของเนื้อปูนะคะเพราะปูแล้วก็แช่โซดาไม่แช่โซดามาเกินไป
ชิมเบิ่งก่อน
อืมได้แล้ว
แซ่บแล้วบ่
มาแล้ว
ไปกินน้ำกันพี่น้องกัน
เต็มแล้ว
กินน้ำกันมันพี่น้อง
โอ้ยเขาจะซื้อมาเรียบร้อยเขาจะจ่ายเงิน
คือบนนั่งกินล่ะ
แซ่บเยอะ
แซ่บบ่เป็นไง
เบิ่งดูสิมันหนึ่งดิมันเป็นยังไง
เผ็ดบ่
กินยังมัน หวานเนาะ แซ่บบ่
แขกบ่มีพี่น้องออกมานั่งคือเก่า
ไปทอดเลยยิง
ไปเลยเฮ้ย
เนี่ยเนี่ยมีหมดเลยนี่นี่ไม่มีเออเอออันนี้ไม่มีอันนี้ อันนี้เขาเพิ่งทำให้มันกิน
พี่ไอ้ยายไปน้ำมันน้ำมาแม่ตุ้ย
มะขามก็มีมะม่วงก็มีพี่น้องมากิน
เอาปลาแดกใส่น้ำเฮายำนะ
ขามม่วงแก้วบักม่วงไหม
เราซื้อ
สดอยู่
เขามาบอก
มันกระทดแล้วเขาเห็น
แต่ไม่กำลังดี
แต่ถ้าว่าบ่กินดิบ
อยากลอง
แต่ชอบกินบ้าจ่าง
ต้องเสียจะเป็นตะปูเลย
มีเขาลวกแล้ว
เหรอมันเป็น
ถ้าหากอันอันบ่สะดวกว่าผู้จิต
กินมึงดู
ปูนปูนเข้ามาใหม่ปูนเป็นมะพร้าวเลิศนะ เดี๋ยวเอามาอันหนึ่งกินกินสี่คนของหวาน
เป็นอะไรล่ะ กินคือบ่ปากเลยนะคนลังคน
อันนั้นเราอ่ะ
<laughs>
ใช้ข้าวหัว
กินนะมาน้ำกินน้ำกันพี่น้องเอ้ย
ลวกกินโลดที่
อืม
ลวกคือมันเป็นแซ่บเด้อ
สุดยอดเลยพี่น้องกินไปกินปูดิบพี่น้อง
คนแรกยังข้าว เอาเจียวคือบอกกิน
อื้อหืออื้อหือถ้าเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวกัดได้พี่น้อง
มองเด้อ
รับแขว
อืม
พวกนั้นมันบ่มันบ่ไม้ในท้องจะมันเป็นอะไร มันบ่จวดค่ะนะจะในบัดผู้ย่ำไผว่าบ่แซ่บเด้อค่ะ
สุดยอด
ตอนนี้เลยพี่น้องเด้อ
สิใส่ปลาแดกอยู่บ่เนี่ย
ใช่
มาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องโทนบอลลาวหน่อยเด้อจ้า
ไปโยกคองไปโยกคอง
เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย
ไปไม่ใช่มึงบอกกินนะกูสิกิน
คลิปหน้าบ๊ายบายจ้า
ยังบ่เบิดเลยพี่น้อง
ฝากช่องหน่อยด้วยค่ะ เป็นกำลังใจให้คนเห็ดคลิปใหม่หน่อยด้วยจ้า
กินยังไงอ่ะ ฝากเข้าแวะซิชแนลด้วยนะคะ
จ้า
ทำไมถึงกินไม่เป็น
บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายจ้ะ
เดี๋ยวคุณยังไม่ได้ข้าว
มันหลุดนี่หลุดนี่
เอา
อืมเอาล้างออกเอาล้างขี่มันออกอย่ามันขาวดำๆนะ
กระดองเมียค่ะ
นี่นะ.